น้ำเย็นๆ น้ำเย็นๆให้ลูกๆ ลูกๆก็ อ้าว มันก็หมดแล้วสิน้ำแข็งอ่ะ อ้าว ลูกก็ไปกัดอยู่คนเดียว แล้วเพื่อนล่ะ แล้วน้ำก็ไม่เย็นสิลูก นี่ เอาน้ำแข็งคืนมา ยิ้มอีกแล้ว ยิ้ม อย่ายิ้ม มาไปจ้ะ เอาน้ำแข็งคืนมา เอาก้อนใหญ่ด้วยนะ ก้อนเล็กก็ไม่เอา เหตุเกิดจากแย่งน้ำแข็ง มาดูมือแม่ มือบวมเลย นี่จะรับผิดชอบมือแม่ยังไง หืม ยังจะมายิ้มอีก แม่ แค่สตาร์ทรถแค่นั้นแหละ มาเร็วมาก ไปด้วยไม่ได้หรอกลูก แม่ไปทำงานค่ะ คุณ โอ้ย ตายแล้วลูก ยังแย่กัน เดี๋ยวแม่จะมาอีกพรุ่งนี้ลูกนะ อยู่นี่นะ เดี๋ยวมาเล่นน้ำกันนะพรุ่งนี้นะ โอเคไหม